แนะนำนมกล่องสำหรับเด็กหนึ่งขวบหน่อยค่ะ นมกล่องสำหรับเด็กหนึ่งขวบนะคะเนาะเอาง่ายๆคือให้คุณแม่ค่ะ เลือกหนึ่งเลยนะคะรสจืด เพราะว่าเราค่ะไม่ต้องการให้เด็กต้องติดรสชาติอะไรใด ๆ เพราะว่าให้เด็กของเราเนี่ยค่ะ คือกินรสจากธรรมชาติจะได้ไม่ต้องเลือกกิน ฟันจะได้ไม่ผุสองก็คือว่านอกจากรสจืดแล้วใช่ไหมเรารู้แล้วว่านมค่ะคือแหล่งของแคลเซียม นมเป็นอะไรที่กินและอร่อยและแคลเซียมสูงนะคะเนาะดังนั้นถ้าเราจะต้องเลือกนะคะ นมให้กับลูกเอ่อลองจากรสจืดคือต้องเป็นนมที่ลูกของเราไม่แพ้ด้วยนะยกตัวอย่างเช่นลูกเราไม่แพ้นมวัว ไม่แพ้นมแพะไม่แพ้นมถั่วไม่แพ้นมงาไม่แพ้นมข้าว ไม่แพ้นมอะไรก็หยิบนมกล่องนั้นนะคะ ให้ลูกกินนะคะเนาะแล้วก็ รองลงมาก็คือว่าต้องให้แคลเซียมสูง ถ้าเราซีเรียสเรื่องแคลเซียม เด็กในวัยนี้ต้องการแคลเซียมวันละประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เวลาที่เราอะค่ะจะพลิกดูข้างกล่องใช่ไหมคะ ข้างกล่องมันจะมีฉลากโภชนาการจะเขียนว่าเปอร์เซ็นต์แคลเซียม ให้เราดูที่โฟกัสไปที่คำว่าแคลเซียม ถ้ากล่องนั้นนะคะเนาะเป็นนมรสจืดนะคะแล้วเขียนว่าแคลเซียมนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแคลเซียมสูงนะคะเนาะกินสองกล่องได้รับแคลเซียมจุกๆฉ่ำๆนะคะ ที่เหลือไปรับกินนะคะเนาะจากอาหารนะคะตามในแต่ละวันของเราแบบนี้ได้เลยนะคะเนาะโอเคไหมคะเนาะแล้วก็อื่นๆนะคะเนาะรองลงมาก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะกังวลกลัวว่าคุยเด็กวันนี้เลือกกินนะคะเนาะแล้วก็กลัวว่าน้องค่ะจะได้รับสารสารอาหารที่แบบไม่ปังอลังการงานสร้างเพียงพอก็แอบมองหานมนะคะที่มีการเติมสารอาหารต่างๆนะคะโอ้ทุกวันนี้มีการเติมเยอะแยะมากมายวิตามินรวมนั่นนู่นนี่หยิบมาได้เลย ถ้าเรากังวลกลัวว่าลูกเรากินข้าวนะคะน้องไม่เพียงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็เลือกให้น้องได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ากังวลเรื่องของการที่ขับถ่ายเอ่อท้องอืดท้องผูกขับถ่ายยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองมองหานมแพะได้นมแพะระบบการขับถ่ายนะคะ ที่ทำให้น้องอาหารลดอาการท้องอืดได้นะคะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเนาะเพราะว่านมแพะมีพรีไบโอติกเนาะแล้วก็ในส่วนของนมข้าวนมถั่วอย่างเงี้ยค่ะนมข้าวนมถั่วเนี้ยเขาจะมีใยอาหารกินเข้าไปแล้วค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการที่ขับถ่ายได้ด้วยอ่าก็ลองปรับนะคะ ให้น้องเลือกทานแบบนี้เป็นต้น ส่วนถามว่าปริมาณนมให้น้องกินเท่าไหร่นะคะ ถ้า หนึ่ง ปีนะคะจนถึง สอง ปีอย่างเงี้ยค่ะ ปริมาณนมต่อวันก็แนะนำให้กินนะคะเนาะนมกล่องรสจืดนะคะเนาะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กล่องต่อวัน อย่าเกิน ยี่สิบสี่ ออนต่อวันแล้วกันอ่านะคะเนาะแล้วก็กินข้าวนะคะสามมื้อมื้อละประมาณ แปดถึงสิบ ช้อนคำนะคะ ก็คือมื้อละประมาณ หนึ่งทัพพีนั่นเองค่ะ